ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นผลงานสักคิ้วสไลด์หกมิตินะคะ เป็นคิ้วลายเส้นสมจริงที่สุดนะคะ ของร้านSIAMTATTOO สิบสาม นะคะ ตอนแรกก็เดี๋ยว Jeab จะไปรีวิวทำเป็นวิดีโอก่อนและหลังให้ดูอีกที แต่อันนี้คือหลังสักเสร็จทันทีนะคะ จะเหมือนสมขนจริงเลยอยู่ด้านในนะคะ เพราะว่าพี่เขาจะมีขนอยู่บ้างค่ะ แต่เป็นขนอ่อนแบบว่าเขาจะคิ้วไม่ได้หนามากนะคะ ก็มาเสริมนะคะ ผู้ชายเสริมความคมเข้มนะคะ ให้ดูสวยสมจริงนะคะ เนี่ยดูดูดีเลย พี่เขาหล่อขึ้นมาทันทันทีเลยค่ะ <laughs> ค่ะ ดูสองข้างเนาะ ลายเส้นจะสมจริงนะคะ เหมือนขนคิ้วพันกันนะคะ ร้านเราชื่อร้านSIAMTATTOO สิบสาม นะคะ หรือเพจสักคิ้วสามมิติ Jeab นะคะ สามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ หนึ่งหกห้า สามแปดหนึ่งสาม หรือ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์เก้าห้า ห้าแปดศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า สามารถติดต่อสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ช่างว่างจะรีบตอบกลับทันทีนะคะ อันนี้จะเป็นคิ้วหลังจากหายจะเหมือนขนอ่อนๆนะคะ ไม่ดำจนเกินไป เพราะว่าไม่ได้ใส่สีดำนะคะ อันนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะ เหมือนขนจริงตอนหายจะไม่จะไม่ดูหลอกตา แล้วก็การที่จะต้องมาเติมหรือว่าอยู่กับเรานานไหม เติมเนี่ยแทบจะไม่มีนะคะ น้อยถ้าเกิดมีปัญหาได้ช่างเจี๊ยบดูแลฟรีให้หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็หากต้องอยู่กับเรานานไหม ก็ไม่เจี๊ยบว่าเป็นสิบปีก็คงไม่ต้องมีปัญหาเรื่องเติมเลย ถ้าไม่มีเติมก็คืออยู่ไปตลอดเลยนะคะ ลูกค้าตอนสักเจ็บไหมคะ
อืมไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บเนาะ เจี๊ยบมียาชาทาให้นะคะ สามสิบ นาทีนะคะ เป็นอย่างน้อย ยาชาเจี๊ยบก็ไม่ทำให้ลูกค้ารู้สึกเจ็บเลย รู้สึกสบายๆนะคะ ยังไงขอบคุณพี่อันมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ